รีวิวสินค้ากับ Aurora หนึ่ง นาที เริ่มค่ะ หากนึกถึงหรือว่าพูดถึงเครื่องรางที่จะพัดพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ ก็ต้องนึกถึงกังหันอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Aurora มีสินค้ามาแนะนำนั่นก็คือแหวนเพชรกังหันรุ่น ห้า The Miracle Mill Collection วัสดุตัวเรือนผลิตจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนมี สอง สีด้วยกัน มีทั้ง Yellow Gold และ White Gold เพชรจำนวน สาม เม็ด น้ำหนักเพชรรวม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กะรัต กังหันเพชรแท้จากทาง Aurora Diamond ที่ผ่านการปลุกเสก และส่งตรงจากฮ่องกงถึงมือคุณ ซึ่งคนจีนมีความเชื่อกันว่า หากสวมใส่แหวนกังหันแชกงหมิวแล้ว ใบพัดที่หมุนพัดไปมาอยู่ตลอดเวลา จะหมุนดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป นอกจากความเป็นสิริมงคลที่คุณจะได้รับแล้วนะคะ คุณยังจะได้รับค่ะใบรับประกันคุณภาพสินค้าจากทาง Aurora Diamond และบริการชุบทำสีฟรีอีก หนึ่ง ครั้งอีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเสริมความเป็นสิริมงคลด้วยแหวนเพชรกังหันรุ่นที่ ห้า คุณสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora เลยค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆ หรือว่าสามารถติดตามเราได้เลยที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้ทุกท่านได้ชมกันอีก รอติดตามได้เลยนะคะ